นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เมื่อไฟโลภ ไฟโกรธ ไฟโศกหลง ใครไม่ปลง พงเผา เผาแหลกลาน ทั้งญาติมิตร ใกล้ชิด ร่วมคิดอ่าน แต่บางท่าน ใช้ไฟหล่นเอาผลงาน เจริญสุขผู้ที่ใคร่ในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ จะพูดในเรื่องไฟ ไฟนั้น มีอยู่ในสังขารของเราสี่กอง ไฟยังกายให้อบอุ่น ไฟยังกายให้ทรุดโทรม ไฟยังกายให้กระวนกระวาย ไฟเผาผลาญอาหารให้ย่อย นี่เป็นไฟอยู่ในร่างกาย แต่ไฟ ที่ทำให้ จิตใจ ได้รับทุกข์นั้น ได้แก่ไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ มีอยู่สามกอง ดังที่คำกลอน กล่าวไว้ข้างต้นนั้นว่า เมื่อไฟโลภ ไฟโกรธ ไฟโศกหลง ไฟโลภนั้น อยากจะได้ วัตถุสิ่งของ หรือกามเข้ามาครอบครอง เพื่อเป็นสมบัติของตัว ไฟดวงนี้ จะมีอยู่ด้วยกันทุกคน เมื่อพิจารณาดูแล้ว อยากให้ผู้หนึ่งผู้ใดสรรเสริญเยินยอ ถ้าผู้หนึ่งผู้ใด มีไฟตัวนี้แล้ว ทำให้ผู้นั้น แสวงหา แม้แต่ผู้ทรงศีลทรงธรรม ลืมข้อประพฤติปฏิบัติ โลภได้บังเกิดกับตนแล้ว ดูง่ายง่าย ผู้ที่เข้าเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ แม้กระทั่งดูคลิปใน ยูทูบ จะเห็น บางครั้งก็อวดอุตริมนุสธรรม หลงตัวเองว่าสามารถ มีตาทิพย์หรือหูทิพย์รู้ว่าผู้หนึ่งผู้ใด หายไปจากหมู่บ้าน อวดอ้างตนเองว่ารู้ อยู่ที่ไหน หรือบางครั้งบางคราว เกิดอาชญากรรม คนพวกนี้จะเข้ามา อวดอ้างสรรพคุณ ว่าสามารถที่จะรู้คนที่ทำร้ายหรือฆ่าผู้หนึ่งผู้ใดนั้นให้ตายไปได้ นี่ถือว่าเป็นการอวดอ้าง ถ้าจะพูดกลับกันจริงๆโดยที่ไม่ได้แสวงหาสิ่งเล็กๆน้อยๆ หรือแม้กระทั่ง อยากจะได้ชื่อเสียงในวงสังคม เพราะสมัยนี้เรื่องอะไรต่างๆ เขาเอาออกสื่อเพื่อไปสู่สังคมให้สังคมนั้นได้รู้กว้างๆ สังคมที่ ไม่ได้รู้จริงเห็นจริงในการกระทำของผู้นั้นๆ เชื่อตามกระแสข่าว เขาปลุกปั่นอย่างไร ก็เชื่อไปตาม โดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้นึก ว่าข่าวนั้นสมควรที่จะเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ ปล่อยให้สังคมนั้น หลงผิดไปด้วย แต่ผู้มีปัญญาไม่ได้หลงตามกระแสข่าว เขามีเหตุมีผลในการ ที่จะประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ได้ความจริง ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ ตามผู้ที่อวดอ้าง ว่าสามารถรู้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ารู้จริงๆ เหตุไร จึงไม่แจ้งจับผู้ที่ทำความผิด เพราะเรานั้นรู้จริง สังคมคงจะไม่ว่าอะไร แถมยังจะเป็นผลดี ที่สามารถให้ตนเองนั้น มีชื่อเสียงในด้านสังคม คือเห็นจริงรู้จริง โดยที่พาหน่วยงานทางราชการ ตามจับอาชญากร โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ให้มากมายในเรื่องตามจับ อันนี้ก็ถือว่าช่วยบ้านเมืองอีกทางหนึ่งในฐานะที่รู้จริง แต่ถ้าไม่รู้จริง ก็พลอยให้ประชาชนพลเมืองนั้นๆหลงงมงายตามไปด้วย ในฐานะที่ ตนเองนั้นถูกไฟโลภอยากจะได้หน้าได้ตา ชื่อเสียงเกียรติยศ ในวงสังคมให้เขารู้จัก ทำพิธีการต่างๆ โดยที่ไม่ใช่หน้าที่ ของผู้ที่ทรงศีลทรงธรรม ออกสู่สังคม แล้วจะให้ผู้คนนั้น ไปนับถืออะไร เมื่อประพฤติปฏิบัติกันอยู่อย่างนี้ ถามว่าสังคมนั้น จะเริญหรือตกต่ำ เอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามขายให้คนทั่วโลกนั้นติดตาม คนที่มีปัญญา เมื่อเขาเห็นเขาก็จะดูถูกเหยียดหยาม ว่าประเทศนั้นๆมีปัญญาแค่นี้หรือ ถึงได้เชื่อถือในสิ่งเหล่านี้ ทั้งๆที่มี พระพุทธศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงสั่งสอนในเรื่องเหตุเรื่องผล แต่ผู้คนก็สัปปดน ไปเชื่อถือแต่สิ่งไม่มีเหตุไม่มีผล เชื่อลมลมแรงแรง เพราะตนเองนั้น ไม่ได้ศึกษาจริงๆจังๆ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้พากันหลง การกระทำในสิ่งนั้นๆ ถ้าหลงทางยังมีเวลาที่จะกลับตัวได้ แต่ถ้าหลงจิตนี่ หลงไปจนตาย โดยที่จิตนั้นเกิดจากความอยาก คือนึกคิดเอาเองจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สังเกตดูง่ายๆก็ได้ เมื่อเราอยากได้อะไร ดวงจิตนั้น ก็ต้องใช้มือใช้เท้า เดินไปหาสิ่งเหล่านั้น จะหยิบจะจับเอามาครอบครอง แต่สิ่งที่มาครอบครองนั้น ผู้ที่ไม่รู้จริง ก็จะได้ของปลอม ทำให้ตนเองนี่เกิดทุกข์เดือดร้อน หรือบางครั้งได้มาในทางทุจริตผิดศีลธรรม เห็นกันอยู่ การกระทำต่างๆ ถือว่าเอาของทุจริตเข้ามาไว้ในตน ต่อไปภายภาคหน้าก็จะเป็นคนที่ได้รับทุกข์ หรือบางครั้งก็จะถูกจองจำ โดยที่ไม่มีอิสรภาพ เพราะว่าเรานั้นไปเชื่อความโลภ ที่จิตนั้นมันพาไป จิตนั้นมันสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ทุกอย่าง ในรูปแบบหลอกลวงก็ได้ หรือจะให้เป็นจริงก็ได้ ตามสภาพจิตที่จะเกิด เหมือนครูบาอาจารย์ ที่สั่งสอน ในเรื่องเชื่อจิต บางคนเห็นพญานาค บางคนไม่เห็นพญานาค แต่สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในจิตในใจของเราทั้งนั้น เมื่อจิตอยากจะเห็นพญานาค จิตซ้อนจิตก็จะแสดงให้เห็น แต่เรานั่นจะยึดติดหรือจะปล่อยวาง ในเรื่องจิตที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ดู ผู้ปฏิบัติในเรื่องจิตนี้ก็มี การลองเหมือนกัน ที่จะไม่เชื่อจิต ดังเช่น อธิษฐานบอกจิตให้เอาเงินมาให้สักสามล้าน วางอยู่ตรงหน้า แล้วจะนั่งดูว่าเอามาได้หรือเปล่า จิตนั่นก็ไม่สามารถที่จะเอามาได้ แต่แสดงอิทธิฤทธิ์เฉยๆ หลังจากนั้นก็ไม่เชื่อจิตอีกเลย ถ้าเชื่อไปแล้วจะหลงตามจิต หรือบางครั้งก็อาจจะบ้าตามจิตไป ดังนั้นครูบาอาจารย์เขาจึงสอนให้ฆ่าจิต อย่าหลงตามจิต เพราะจิตนั่นมีตั้งหลายดวง ที่จะทำให้เราเสียก็ได้ จะทำให้เราดีก็ได้ ไม่ต้องไปหลง ในเรื่องที่จะรู้จะเห็นของคนอื่น ปล่อยให้ทางการบ้านเมือง ที่มีหน้าที่จะต้องตามจับกุม อาชญากร ไม่ว่าจะฉกชิงวิ่งราว หรือฆาตกร ฆ่าผู้นั้นฆ่าผู้นี้ อันนี้เขาก็มี เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั้นจัดการ แต่ผู้ที่หลงงมงาย อยากจะได้ชื่อเสียง แม้แต่บอกใบ้ให้หวย เขียนเป็นตัวเลข หรือทำไม้ทำมือ ไม่ว่าแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่นั้น เจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ บางครั้งก็ถูก บางครั้งก็ผิด แต่ไม่มีใครที่จะรวยไปได้ตลอด คือถูกทุกงวดไม่มี มีแต่ถูกกินทุกงวดนั่นมี ดังนั้นก็อย่าไปเชื่อ ในเรื่องบอกใบ้ให้หวย หรือหาของหาย ตามหาผู้ร้าย ว่าเป็นคนนั้นคนนี้ เมื่อสิ่งเหล่านี้ออกมาไม่ตรง แล้วจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน สำหรับผู้ที่อวดรู้ เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดในสังคม ไม่เห็นว่าบ้านเมือง ไหนๆที่จะเจริญรุ่งเรือง มีแต่หลอกมวลชน หากินเป็นขบวนการเท่านั้นเอง สิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองของเราเจริญนั้น คือการทำมาหากิน ดังเช่นรอเก้าท่านให้ ทำเศรษฐกิจพอเพียง หาเลี้ยงตน ท่านมิได้ ให้เป็นผู้ที่อวดรู้อย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ท่านนั้นเป็นประมุขในบ้านเมืองของเรา แต่คนก็ไม่มองสิ่งที่ถูกต้อง ท่านสอนในเรื่องการทำมาหากิน กลับไปหลงงมงาย กับสิ่งที่ไม่เป็นจริง เมื่อเสียขึ้นมาก็พากันโกรธด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คนทุกวันจะเห็น การด่ากันในเฟซ ในไลน์ ที่ตนเองนั้นมิได้ประพฤติปฏิบัติตามทำนองคลองธรรม พากันหลงไปในทางที่ไม่ดี เชื่อถือไปแต่ในทางที่ไม่ดี คือพิสูจน์ไม่ได้ ยังเชื่อถือ เมื่อเห็นสิ่งอะไร เกิดขึ้นภายในบ้านในเมือง พากันโพลธนา ว่าทำอย่างนั้นมันผิด ทำอย่างนี้มันผิด คนที่ประพฤติปฏิบัติก็ไม่กล้ากระทำ เพราะจะโดนด่า โดนกล่าวหาผิดศีลผิดธรรมหรือผิดกฎหมายบ้านเมือง แต่นี่ไม่ด่า สื่อสารมวลชนกลับชอบ ที่ชอบก็เพราะว่าได้เงิน จากการขายข่าว ให้กับคน พูดอย่างนี้ คนก็อาจจะด่า ว่าอิจฉาเขา ใส่ร้ายเขา อะไรทำนองนี้ ปล่อยให้สื่อมวลชนเหล่านั้นโกรธผู้ที่กล่าวก็ได้ สมัยนี้เขาชอบยกย่องคน คนที่ศีลบริสุทธิ์เขาไม่ยกย่องเพราะว่าไม่ได้อะไร เขาจึงไปยกย่องคนที่ ยกย่องไปแล้ว เขาจะหวนตีกลับ ได้ทั้งสองอย่าง ได้ทั้งยกย่อง และได้ทั้งหักหลัง เขาเลยนิยมชมชอบ ดังได้กล่าวคำกลอนไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า เมื่อไฟโลภไฟโกรธไฟโศกหลง ใครไม่ปลงพงเผาเผาแหลกลาน ทั้งญาติมิตรใกล้ชิดร่วมคิดอ่าน แต่บางท่านใช้ไฟลนเอาผลงาน พูดมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร